โรงเรียนวัดสุทธาวาสตั้งอยู่เลขที่ 26 หมู่ 7 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 มีเนื้อที่รวมสนามฟุตบอลจำนวน 24 ไร่ จัดการเรียนการสอนระดับประถมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการชนิตายินดีสุข มีผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 88 คน และปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 2,285 คน
โรงเรียนวัดสุทธาวาสจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทางวิชาการ และมีทักษะในการดำเนินชีวิตอย่างชาญฉลาด โดยพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน บริบทของชุมชน และสถานการณ์ในปัจจุบัน ผสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มีวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนวัดสุทธาวาสเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน สร้างสรรค์นวัตกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ EEC โดยมีจุดเน้น 3 ด้านคือ 1. ด้านผู้เรียน 2. ด้านกระบวนการบริหารจัดการ 3. ด้านการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ด้านผู้เรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรมและความพอเพียง มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ ปลอดจากสิ่งเสพติดและอบายมุขทุกชนิด มีทักษะการคิดสร้างสรรค์นวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม มีทักษะอาชีพในการทำงาน เพื่อรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC เช่น การพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา หลักสูตร Student Guide เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในทักษะการบริหารจัดการ ทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับการเป็นมัคคุเทศก์และการท่องเที่ยว ชุมนุมการจัดเลี้ยง Banquet เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการบริหารและการจัดการ และโครงการโรงเรียนคุณธรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และการแก้ปัญหาที่ไม่พึงประสงค์ของผู้เรียนด้วยคุณธรรม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการสถานศึกษาปลอดภัย และอีกหลากหลายโครงการ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืน และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชาญฉลาดและมีความสุข
ด้านกระบวนการบริหารจัดการ ผู้อำนวยการชนิตายินดีสุข บริหารจัดการสถานศึกษาตามรูปแบบนวัตกรรม MSW Model ปลูกฝังความรู้ ควบคู่คุณธรรม สู่ความยั่งยืน เป็นผู้บริหารยุคใหม่ ทันสมัย เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนพาทำ บริหารงานแบบล่างขึ้นสู่บน เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรี เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนา และมีการกระจายอำนาจบริหารงานออกเป็น4คลัสเตอร์ เพื่อให้การนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมการบริหารได้ทั้งระบบ บูรณาการสู่งานทั้ง 4 ฝ่าย ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายโดยผ่านกระบวนการ PDCA ผู้บริหารยึดคนเป็นฐานในการพัฒนา โดยเลือกคนให้เหมาะกับงาน และพัฒนาคนให้มีความรู้ตรงกับงานที่รับผิดชอบ ให้ขวัญและกำลังใจในการทำงาน เพื่อให้ครูและบุคลากรมีความสุขกาย สบายใจ ซึ่งจะนำไปสู่การปฏิบัติงานที่มีคุณภาพตามเป้าหมาย จนตกผลึกกลายเป็นวัฒนธรรมของโรงเรียนวัดสุทธาวาสคือ คนสำราญงานสำเร็จ
ด้านการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่ตรงกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ฝึกให้มีทักษะสู่ศตวรรษที่ 21 โดยจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร เช่น กิจกรรม coding กิจกรรมสร้างสรรค์นวัตกรรมบ้านรักศิลป์ กิจกรรมนวัตกรรมสร้างสรรค์ผลงานด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ กิจกรรมวิถีงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรม To be number one และกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย พัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ บริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก จัดกิจกรรมการเรียนรู้และวิธีวัดผลประเมินผลด้วยเทคนิค วิธีการและกิจกรรมที่หลากหลาย รวมทั้งเลือกใช้สื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับธรรมชาติของรายวิชาและช่วงวัยของนักเรียน จัดทำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เช่น Micro Model Washi Model Family Model Bag Model การพัฒนาชุดกิจกรรมตารางสี 9 ช่อง ในรูปแบบเกม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อประสานความร่วมมือร่วมใจในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแบบกัลยาณมิตร เพื่อให้ครูมีความมั่นใจ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเต็มตามศักยภาพ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ถาวร
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจจากอดีตถึงปัจจุบัน 1. โรงเรียนวัดสุทธาวาสเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนดีประจำอำเภอรุ่น 3 ประจำปี 2553 2. โรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียน ปีการศึกษา 2559 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ ตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบัน 4. สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ 5. สถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่นประจำปี 2563 ปีที่ 3 ติดต่อกัน จากกระทรวงแรงงาน 6. ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2562 ถึงปัจจุบัน 7. ผลการประเมินคุณภาพและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ระดับ AA ประจำปี 2563 และปี 2564 8. ผู้บริหารได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ในโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตระดับเขตพื้นที่ และได้นำเสนอผลงานในระดับภาคกลางและภาคตะวันออก 9. รางวัล IQA Award ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษระดับยอดเยี่ยม ประจำปี 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 10. ผ่านการรับรองยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ปี 2565 11 เป็นสถานศึกษานำร่องโครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ในพื้นที่สำนักงานศึกษาธิการภาค 8 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565
นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนวัดสุทธาวาสได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และการแข่งขันอื่น ๆ ดังนี้ ปีการศึกษา 2560 รางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และได้รับรางวัลระดับชาติรวม 3 รายการ ปีการศึกษา 2561 รางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และได้รับรางวัลระดับชาติรวม 16 รายการ ปีการศึกษา 2562 รางวัลชนะเลิศกิจกรรมแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และการแข่งขันละครสั้นภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และได้รับรางวัลระดับชาติรวม 18 รายการ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันโต้สารวาทีภาษาอังกฤษ ปีพุทธศักราช 2562 รางวัลเยาวชนดีเด่นจังหวัดชลบุรีลำดับที่ 1 เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2565 รางวัลอันดับที่ 4 ระดับประเทศ การแข่งขันกีฬาเอ็กซ์ตรีมโอลิมปิกเดย์ ณ จังหวัดพะเยา
จากความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในการพัฒนาการจัดการศึกษา มีผลให้โรงเรียนวัดสุทธาวาสเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมบนพื้นฐานความพอเพียง ครูเป็นผู้นำการจัดการเรียนรู้ มีสื่อนวัตกรรมที่ทันสมัยและมีความสุขในการทำงาน ชุมชน มีความเชื่อมั่นศรัทธาให้การยอมรับและให้ความร่วมมือในการจัดการศึกษา ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนวัดสุทธาวาสเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน สร้างสรรค์นวัตกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่ EEC
สวัสดีค่ะ ครูบอมแบมนะคะ ครูประจำชั้นอนุบาล2/1ค่ะ โรงเรียนวัดสุทธาวาสของเรานะคะ มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบ และที่สำคัญนะคะ มีการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผู้เรียน และท้าทายผู้เรียนด้วยค่ะ การจัดการเรียนรู้ของเราเน้นกระบวนการ Active Learning ค่ะ โดยผู้เรียนนะคะจะมีบทบาทสำคัญในห้องเรียน และที่สำคัญนะคะ เขาก็จะเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ โรงเรียนของเรานะคะมีการ PLC ผ่านกระบวนการ Lesson Study นะคะ แผนทุกแผนจะมีการนำมาพูดคุยกับคู่บัดดี้ของเรา มีการปรับปรุงแผนนะคะ ให้เหมาะสมกับบริบทแต่ละห้อง จนทำให้เกิดแผนที่ดีที่สุดออกมา และหลังจากนำแผนไปใช้แล้วนะคะ เราก็จะมีการนำมาสะท้อนผลกับคู่บัดดี้ของเรา จนทำให้ได้แผนที่ดีที่สุดออกมา ซึ่งแน่นอนนะคะ ผลดีก็เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนของเรานะคะ ก็จะมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นตามไปด้วย ซึ่งการวัดผลของนักเรียนของเรานะคะ จะไม่ได้วัดจากการสอบเพียงอย่างเดียว แต่เรานะคะจะดูกิจกรรมของเด็กๆ และดูพัฒนาการในการเรียนรู้ของเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชานาสุล่า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 โรงเรียนวัดสุทธาวาสสอนให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี ใช้ชีวิตแบบพอเพียง และมีความกล้าที่จะแสดงออก อีกทั้งโรงเรียนของเรายังมีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบใหม่ทันสมัย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเรียน coding การจัดอาหารแบบค็อกเทล การจัดผ้าสวยงาม การตัดผม รวมไปถึงการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งหนูได้รับความรู้และประสบการณ์มากมายจากโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
Hi guys, my name is Yosakorn Dejangli. You can call me San. I'm studying in grade 9 at Wat Sutthawat School. You know what? Wat Sutthawat School is the child center school. They teach me to be a smart student, a good student, and a happy student who is proud of myself. Moreover, they train students and fulfill us to study at technical college. I'm so proud to study at this school.
大家好，我叫美丽香，我在วัดสุทธาวาส学校的学生，今年上初三一班，我在这里上了9年，丰富多彩的知识，其中汉语课程2020年成立，每个班小学生到初中生都有汉语课。其实我的学校芭提雅旅游景点有很多，有东巴乐年、格兰岛等等。我觉得特别喜欢学习汉语，学到技能汉语。最后，我喜欢我的学校，谢谢大家。